อ่าสวัสดีครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะมาให้ไอเดียเกี่ยวกับ เอ่อการวางแผนนะครับ วางแผนการฝึกกีตาร์การวางตารางนะครับ การวางตารางฝึกกีตาร์ให้กับตัวเราเองนะให้ให้มันเหมาะสมกับ กับ ตัวเราในบุคคลแต่ละบุคคลนะว่าว่าเรามีวิธีการ วางแผนในการฝึกยังไงดีนะครับ เพื่อที่จะให้การพัฒนาการของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบก้าวกระโดดนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูวิธีดูไอเดียกันครับว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เอ่อการที่เราจะฝึกกีตาร์ให้ ให้มีการพัฒนาที่ดีได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยก็คือไม่ว่าคุณจะทำงานหรือจะเรียนหนังสือหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ควรจะทำก็คือ หนึ่ง การ วาง ตารางฝึก วางเขาเรียกว่าวางวันและเวลาของการฝึกนะครับ สมมุติว่าผมผมผมให้ไอเดียว่า ให้วางแผนทีละสัปดาห์ก็ได้นะครับ สัปดาห์นี้ คุณมีเวลาฝึกกี่วัน กำหนดมาเลยนะครับกำหนดเลยกำหนดวัน วันแล้วก็เวลาการฝึกด้วย สัปดาห์นี้เรามีเวลาฝึกกี่วัน และก็ วันหนึ่งเรามีเวลาฝึกกี่นาที กี่ชั่วโมงนะครับกำหนดให้ชัดเจนนะครับกำหนดให้ชัดเจน ให้เหมาะสมกับ ของแต่ละบุคคลนะ เพราะแต่ละบุคคลเนี่ย ความว่างหรือ เวลามันมีไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่ทำได้นะครับ กำหนดวันให้ได้นะครับกำหนดวันแล้วก็กำหนด ว่าเราจะต้องฝึกได้กี่นาทีนะครับ กี่ชั่วโมงนะครับกำหนดกำหนดวัน แล้วก็ระยะเวลาในการฝึกก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะต่อไปข้อที่สองข้อที่สองคราวนี้เรา วางเป้าหมาย เอ่อการวางเป้าหมายเนี่ยผมมองว่าถ้าเรา ไม่ได้มีเวลามากนะฮะหรือคนจะมีเวลามากก็แล้วแต่ การวางเป้าหมายเนี่ยผมมองว่าให้เราวางแค่ แค่หนึ่งเป้าหมายก็พอครับหนึ่ง สอง สาม แค่หนึ่ง หนึ่งถึงสามประมาณนี้ก็พอไม่ต้องเยอะนะครับ วางเป้าหมายก่อนว่าเราจะฝึกอะไรนะครับ เราจะเล่นอะไรให้ได้นะครับ คือเราจะทำอะไรให้ได้พูดง่ายๆวางเป้าหมายว่าเราจะอยากจะทำอะไรได้ อยากจะตีคอร์ดได้อยากจะเปลี่ยนคอร์ดให้มันเร็วอยากจะโซโล่เพลงนี้ให้ได้อยากจะเล่นลูกนี้ให้ได้อยากจะอะไรก็แล้วแล้วแต่นะครับ กำหนดมาเลยครับกำหนดเป้าหมายเลยว่าเราจะเล่นอะไรให้ได้ กำหนดตรงนั้นเอาแค่อย่างเดียวนะหรือใครพอมีเวลาเอาสองอย่างสามอย่างก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ ระยะเวลาด้วยว่าเรามีเวลาฝึกขนาดไหนกำหนดนะครับกำหนดให้เจอนะครับกำหนดเป้าหมายให้ได้ว่าเราจะทำอะไรให้ได้นะครับจะทำอะไรกำหนดมันให้ได้นะครับ และพออย่างที่สามนะครับอย่างที่สาม พอเรา กำหนดได้แล้วกำหนดเป้าหมายได้แล้วอย่างที่สามคือการวางแผน เอ่อพอเรากำหนดว่าสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างว่าเป็นการตีคอร์ด การตีคอร์ดเปลี่ยนคอร์ดให้มันเร็วเราจะต้อง เปลี่ยนคอร์ดให้มันเร็วขึ้นเปลี่ยนคอร์ดให้มันดีขึ้นเราก็มาวางแผนเลยว่า สิ่งที่เราจะฝึกเนี่ยครับเราจะต้องฝึกอะไรก่อนฝึกตีคอร์ดเราจะต้องฝึกมือขวายังไงฝึกมือซ้ายจับคอร์ดเปลี่ยนคอร์ดยังไงความสัมพันธ์มันเป็นยังไงนะครับวางแผนเลยหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ ผมให้แนวแนวคิดว่าทุกครั้งที่เราฝึกอะครับเราต้องใช้ metronome ตลอดเลยนะครับ ฝึกอะไรก็ได้ขอให้มี metronome มากำกับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ได้ครับขอให้ใช้ metronome คือดีที่สุดนะครับ อ่าอย่างที่สามเราวางแผนเลยครับขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ใน YouTube เนี่ยมันมีคนที่สอน เยอะแยะมากมายนะครับสอนกีตาร์เยอะแยะมากมายเราก็เข้าไปศึกษาดูได้ของอาจารย์แต่ละท่านนะครับก็เราไปศึกษาดูได้แล้วก็เราก็มากำหนดเป็นตัวของเราเองว่าเออเดี๋ยวเราจะฝึกอะไรอะไรอะไรเราไม่จำเป็นต้องไปทำตามสิ่งที่ใน YouTube เขาบอกทั้งหมดนะเราแค่เอาจุดที่เราคิดว่า เออมันมัน match กับเวลาเรานะครับเอามาจัดระเบียบให้ดีนะครับวางแผนให้ดีหนึ่งขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฝึกค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องฝึกตั้งแต่ช้าๆนะครับช้าๆ ไปทีละ step ทีละ step ขวามือขวามือซ้ายแล้วก็มารวมกันแล้วก็ฝึกไปทีละขั้นตอนฝึกทีละขั้นตอนเล่นไปทีละ เรื่อยๆเปิด metronome ไปกำหนดเวลาไปแล้วก็มีสมาธิกับการฝึกนะครับ นะวางแผนก่อนนะพอเราวางแผนปั๊บ พอขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือลงมือฝึกลงมือฝึกแผนที่เราวางไว้ครับ ฝึก ฝึกแบบ มีสมาธิกับการฝึกจริงๆนะครับผมอยากให้มีสมาธิกับการฝึกจริงๆแล้วก็อยากให้เรา ตัดตัดทุกอย่างนะครับ ตัดเรื่อง Facebook เรื่องนู้นเรื่องนี้ตัดออกให้หมดเลยครับสมมุติว่าเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้กำหนดไว้แล้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี้ย ขอให้โฟกัสกับการฝึกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ถ้าเราโฟกัส ได้ตรงตรงจุดแล้วอะ คือมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่ามากกว่าที่เรา เล่นมือถือเล่นนู่นแล้วก็ดีดไปต่อให้คุณนั่งเล่นกีตาร์ทั้งวันอะ แต่คุณไม่ได้โฟกัสกับ กับสิ่งที่คุณทำอะยังไงก็ไม่พัฒนาแน่นอนครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการโฟกัส เป็นเรื่องที่ดีที่สุดคุณอาจจะโฟกัสแค่ห้านาทีเองนะฮะแต่แต่คุณอาจจะ พัฒนาได้ดีกว่าคนที่เขานั่งเล่นทั้งวันก็ได้นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เพราะผมเคยลองมาทำมาแล้วการโฟกัส ดีที่สุดโฟกัสในสิ่งที่เราทำครับ อยู่กับมันมีสมาธิแล้วก็ พยายามสังเกตสิ่งที่เราเล่นว่าเราเล่นอะไรบ้างฝึกอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ช้าๆทีละช้าๆนะครับนะครับ ในขั้นตอนการฝึกนะครับ ทีละช้าๆเปิด metronome ค่อยๆเปิดปรับปั๊บใครไม่รู้ว่าเรื่องการเปิดเปิด metronome เป็นเป็นยังไงก็เข้าไปหาของอาจารย์ท่านอื่นดูว่าเขาสอนฝึกยังไงยังไงก็เข้าศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับ พอศึกษาได้แล้วเราก็มาลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ฝึกจริง ฝึกจริงนะครับอ่ะพอหลังจากที่เราวางแผนการลงมือฝึกแล้วปั๊บคราวนี้สัปดาห์แรก ก็ต้องมาประเมินว่าเราทำได้ดีไหม ถ้าเราทำยังได้ไม่ดียังยังไม่เก่ง เราก็เพิ่มไปสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สองเราก็ทำเหมือนเดิม สัปดาห์ที่สามทำเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าสัปดาห์แรกเอ้ยเรารู้สึกว่าเรา test แล้วมันได้แล้ว สัปดาห์ที่สองเราก็เปลี่ยนเรื่องไปฝึกเรื่องอื่น ส่วนเรื่องที่เราฝึกอยู่แล้ว เราอาจจะแค่ทวนเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาฝึกเข้มข้นเหมือนสัปดาห์แรกนะครับ อาจจะอาจจะทวนอาจจะห้านาทีสิบนาที แล้วก็เป็นเรื่องต่อไปเรื่องที่เราอยากจะทำต่อไปว่าเราวางเป้าหมายยังไงนะครับ วางแผนแบบไหนแล้วก็ฝึกตามนั้นหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันมันฝึกมันมันฝึกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เราอาจจะหาเวลาสักสิบนาทีก็ได้ ซ้อมคือเหมือนกับเปิดเพลงแล้วก็ซ้อมนั่งซ้อมกับเพลงกับ backing track ก็ได้นะครับ หรือเอ่อเอ่อ improvise กับเอ่อ backing track อะไรก็ได้กับแบบการซ้อมเหมือนกับที่เราฝึกแล้วเราเอามาใช้งานในการซ้อมด้วยครับ แบ่งเวลาตรงนี้ในในในช่วงท้ายการฝึกสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะครับทำแบบนี้ไปตลอดนะครับทำแบบนี้บ่อยๆทำบ่อยๆ ทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การที่เราวางแผนในหัวเราอะว่าว่าเราทำได้ตามที่หัวเราต้องการไหมนะครับทำแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อหลายๆคนนะครับที่กำลังฝึกกำลังเล่นอยู่เนี่ย จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ ลองลองไปฝึกลองไปทำกันดูนะครับ ก็ก็ยังไงก็ ขอให้การฝึกการฝึกมันเป็นเรื่องของการโฟกัสเป็นเป็นเรื่องของสมาธิยังไงก็ขอให้ตั้งใจนะฮะการฝึกให้มันดีๆนะครับเพราะพอเราฝึกดีเวลาเราไปเล่นมันจะสนุก มันจะสนุกเราก็จะ enjoy กับการเล่นดนตรีได้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามพันกว่าคนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะขอบคุณทุกๆคนจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝาก ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไม่นำเรื่องอะไรก็คอยติดตามดูนะครับ หรือว่าใครอยากจะถามเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผม ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย